บริษัท Google เนี่ยเขาเลือกคนกันยังไงบ้างครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่แปดบรรทัดครึ่ง Podcast สาระดีๆสำหรับคนทำงานที่ไม่ค่อยจะมีเวลาเช่นคุณนะครับ คุณอยู่กับผมต้องกวีวุฒิเจ้าของ Facebook Page แปดบรรทัดครึ่งครับ ครั้งนี้เป็นตอนที่ สี่สิบหก แล้วนะครับ ที่เรามาเจอกัน ครั้งที่แล้วผมพูดถึงความใส่ใจของประเทศญี่ปุ่นนะฮะ ลองไปฟังกันได้นะครับ น่าสนใจมากๆนะฮะ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังถึงการเลือกคนนะฮะลักษณะของคนนะครับ เวลาเราจ้างนะครับ มีกี่แบบนะฮะ จริงๆแล้วก็ไม่ได้เป็นทฤษฎีอะไรมากมายนะครับ แต่ก็เป็นเรื่องที่ผมคิดว่ามีการพูดถึงกันค่อนข้างมากนะครับ ในเรื่องของการ เอ่อ เขาเรียกว่าจัด ประเภทของคนนะครับ ในการเลือกเข้ามาทำงานนะฮะ ก็ จริงๆแล้วหลายท่านอาจจะเคยได้ยินคำว่า I shape model นะ I นะ I shape เป็นเส้นตรงลงมานะครับ บริษัทที่ใช้วิธีนี้เนี่ยคือบริษัท Apple นะฮะ Apple นี่จะโด่งดังด้านนี้คือ นึกภาพนะครับ I shape คือคนที่เป็น expert ฮะ คือคุณรู้เรื่องนั้นดีที่สุดนะครับ แล้วคุณก็รู้เรื่องนั้นไปเลยเรื่องเดียวนะฮะ Apple เนี่ยชอบมาก เขาชอบคนที่รู้หนึ่งเรื่องดีๆนะครับ แล้วก็มาทำงาน การมาทำงานเนี่ย ก็มาทำงานแล้วก็ทำในสิ่งที่เขาทำได้ดีนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ บริษัท Apple เนี่ยชอบใช้นะฮะ เพราะว่าบริษัทของเขาเนี่ยจริงๆแล้วด้านหนึ่งก็เป็นเพราะว่าบริษัทเขา Apple เนี่ยมี culture culture หนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นบริษัทเป็น culture ที่น่าสนใจมาก คือจะมีความลับเยอะนะฮะ ถ้าใครที่เคยไปเยี่ยมบริษัท Apple เนี่ย หรือเคยเข้าไปในออฟฟิศเนี่ย ผมเคยไปเนี่ย มีเพื่อนพาเข้าไปเนี่ย จะพบว่า น่าสนใจคือคน Apple เนี่ยไม่ได้เข้าบริษัทตัวเองได้ทุกห้องนะฮะ section นั้นเข้าไม่ได้ section นี้คนนี้เข้าได้ คนนั้นเข้าไม่ได้ ห้องนั้นคนนั้นเข้าได้ คนนี้เข้าไม่ได้ คนเนี่ยจะไม่สามารถ access ข้อมูลของบริษัทตัวเองได้ทั้งหมดครับเขากลัวข้อมูลมัน leak ออกไปมาก บริษัทที่ทำฮาร์ดแวร์เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ด้วยเหตุผลนี้แหละครับ คือเขาเลยเน้นว่าคนทำงานตรงไหนดีเนี่ยก็ทำสิ่งนั้นไปนะฮะ คือเขาเน้นเรื่อง คนทำได้ดีให้ทำสิ่งนั้นไปนะครับ อันนี้คือเขาเรียกว่า I shape model ครับ เป็นเหมือน expert model แล้วกันนะครับ แล้วก็โตขึ้นไปในสายงานนั้นๆ ทีนี้มันมีการพูดถึงคนประเภทหนึ่งฮะเขาเรียกว่า T shape model T shape มีการพูดถึงกันมากครับ และเป็นคนที่กลุ่มคนที่จริงๆแล้วในองค์กรอื่นๆทั่วไปเนี่ยที่อยากจะสร้างให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ innovation เนี่ยจะต้องเริ่มหาเข้ามา คนกลุ่มนี้คือใครนะ Google เนี่ยจริงๆเน้นคนกลุ่มนี้มากนะครับ เขาจะเรียกคนกลุ่มนี้ว่า smart creative นะ ถามว่า smart creative คืออะไร ก็คือคนที่เหมือนเป็น T-shape model ครับ T-shape model ก็คือคนที่เนี่ย สามารถที่จะ รู้เรื่องหนึ่งลึกๆนะเหมือนหางตัว I เหมือนหางตัว T ครับคือเขาจะมีความสามารถรู้เรื่องหนึ่งลึกๆนะครับ แต่ว่า ก็มีความสนใจในเชิงกว้างด้วย คือมีความสนใจในเรื่องของคนอื่นด้วย เอาแค่นี้ก่อน มีความสนใจจะเรียนรู้เรื่องใหม่ๆด้วย มีงานอดิเรกนะฮะ มีความสนใจในด้านอื่นๆนะครับ อยากรู้อยากเห็น คนที่เป็น T-shape model เนี่ย จะเป็นคนที่ชอบการปฏิสัมพันธ์กับคนด้วยนะครับ คือเหมือนกับมีความอยากรู้อยากเห็นนะฮะ คือชอบชอบเรื่องหนึ่ง แต่ก็ไม่ปิดกั้นตัวเองนะครับ อยากจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดเวลา ประโยชน์ของการที่มีคน T-shape model ในองค์กรนี่คือ คนที่ เป็นคน T-shape เนี่ยในองค์กรเนี่ย คนพวกนี้จะมีความสามารถในการสื่อสารแล้วก็ collaborate กับคนที่ต่างกับตัวเอง สิ่งนี้คือมีความสำคัญมากนะครับในในองค์กรที่เป็นองค์กรที่อยากจะสร้างความคิดสร้างสรรค์ขึ้นมา innovative มากๆเนี่ย จริงๆอย่าง Apple เนี่ยผมก็คิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่า Steve Jobs นี่เขาอาจจะเป็นเป็นเทพนะฮะเขาบอกได้ว่าเออคนตรงนั้นคนนั้นต้องทำอะไรตรงนี้ต้องทำอะไรคือเขา set vision ไว้ให้ทุกคนแหละ แต่ว่าถ้าเป็นบริษัท Google เนี่ยจริงๆมันโด่งดังในเรื่องของการที่ทำให้เขาเรียก bottom up อะคือให้ให้คนทำงานเนี่ยเป็นคนคิดขึ้นมาให้ hierarchy น้อยที่สุด เขาเชื่อเลยว่าถ้าเกิดคนที่เป็น T-shape หรือ smart creative มาอยู่ด้วยกันเนี่ยมันจะเกิดสิ่งใหม่ขึ้นได้ เพราะคน T-shape เนี่ยชอบคุยกับคนที่แตกต่างกับตัวเองด้วยนะครับมีความสนใจ เพราะฉะนั้นคน T-shape model เนี่ยจะมีความสามารถในการสื่อสารกับคนที่แตกต่างคนอื่น แล้วก็ให้เกียรติคนอื่นนะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ย ทำให้เกิดเขาเรียกว่า creative collaboration นะฮะ Google นี่ก็โด่งดังอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการที่มี rest area เยอะๆนะฮะ มีที่ที่ให้พักผ่อนหย่อนใจมากๆ เพราะว่าเขาเชื่อว่าคนทำงานในที่ของตัวเองเนี่ยต้องมีการออกมาเดิน spark ไอเดียคนอื่นบ้างนะครับ การ cross ต่างแผนกเนี่ยเขาจะมีที่เหล่านั้นให้อาหารฟรีหรือว่ามุมขนมอะไรเงี้ย จุดประสงค์ก็เพื่อที่ทำให้คนเนี่ย T-shape เหล่านี้เขาได้มาคุยกันแล้วก็เกิดสิ่งใหม่นะฮะ จริงๆแล้วคนที่เป็น T-shape model เนี่ยครับ เขาเป็นคนที่มีความ flexible สูงด้วยนะฮะ flexible คือสามารถที่จะ ช่วยงานคนอื่นได้นะครับ โดยที่ไม่ใช่งานของตัวเองนะครับ แม้ว่าจะเป็นงานที่ไม่ตรงกับตัวเองเป๊ะๆเนี่ย เขาก็จะ willing ที่จะทำนะเพราะเขาสนใจงานส่วนอื่นๆด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วความ flexible นี่ก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับสำหรับคนที่เป็น T-shape แล้วก็ความ flexible นี่แหละครับที่จะทำให้การทำงานระหว่างคนที่แตกต่างกันเนี่ยมันทำให้เกิด creativity แล้วก็เกิด innovation ในที่สุดนะฮะ เอาแล้วคำถามต่อมาคือแล้วคน T-shape เวลาเขาเลือกองค์กรนี่เขาเลือกอะไรครับจะเราจะ หาคน T-shape เข้ามาเนี่ยทำยังไงให้เขาอยากเข้ามาทำงานองค์กรเรานะครับ อย่างแรกที่สุดเลยคือคน T-shape เนี่ยอย่าไป define role เขาให้ชัดเจนจนเกินไปนะครับ role เนี่ยอย่าไป restrict อย่าไป ห้ามให้มันเป็นแค่อย่างเดียวหรือ สอง อย่างนะครับ เช่น สมมติถ้ามันเป็น role ที่มัน specific มากๆ อย่างเช่นการพิมพ์ดีดนะการพิมพ์เอกสาร การทำบัญชี หรือว่าการ กฎหมายเรื่องของการตรวจสำนวนกฎหมายอะไรเงี้ย พวกนี้จริงๆมันเป็น role ของ expert นะครับ ซึ่งเน้นการทำงานเป็นอย่างๆไป คนที่เป็น T-shape เนี่ยจริงๆแล้วเขาเขาเข้ามาด้วยงานอย่างหนึ่งก็จริง แต่ว่าเวลาที่เขามีโอกาสจะได้ทำสิ่งอื่นแล้วเขาอยากจะทำเนี่ยก็ต้องเปิดโอกาสให้เขาด้วย เพราะฉะนั้น role เนี่ยอย่า specific จนเกินไปนะครับ ให้เปิดโอกาสให้เขาได้ทำสิ่งอื่นๆด้วย อันนี้คือสิ่งที่คน T-shape จะชอบนะครับ ถัดไปก็คือเรื่องของ training นะครับ training เพราะว่าคน T-shape อย่างที่บอกเขารู้เรื่องเดียวเนี่ยไม่พอรู้เรื่องเดียวดีมากแล้ว ก็อยากจะรู้เรื่องอื่นๆด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของ training เวลาโลกมันเปลี่ยนไปมีอะไรใหม่ๆมาเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่คน T-shape เขาค่อนข้างสนใจนะฮะเรื่องเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่คิดว่า T-shape เนี่ย จริงๆแล้วเป็นสิ่งที่ เป็นคุณสมบัติของคนที่องค์กรในอนาคตเนี่ยต้องการนะอันนี้คือคน T-shape ทีนี้จริงๆแล้วในบทความที่จะมาเล่าให้ฟังเนี่ยจริงๆเขาพูดถึงคนอีกประเภทหนึ่งด้วยนะครับ ก็ขอเกริ่นไว้สั้นๆแล้วกันนะคือคน X shape นะ X นึกภาพ X นะตัว X เขาว่าจริงๆแล้วปัจจุบันเนี่ยถ้าเป็น T shape เอาเข้ามาทำงานก็โอเคนะครับ แต่ว่าหัวหน้าเนี่ยคนที่มี leadership จริงๆเนี่ยจะต้องเป็น X shape X shape คือจริงๆแล้วสามารถจะรู้ลึกในหลายๆในหลายแขนงที่ต่างกับตัวเองได้ด้วย อย่างรวดเร็วนะฮะนึกภาพตัว X นะฮะคือมันตัดเฉียงลงมาในหลายหลายแขนงตัดไปตัดมา เพราะฉะนั้นคือ leader ในยุคหน้าเนี่ยต้องมีความสามารถที่จะลง detail ในเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับตัวเองอย่างรวดเร็วด้วย เพราะว่า skill นี้เป็น skill ที่ทำให้การบริหารจัดการงานต่างๆเนี่ยแล้วก็บริหารจัดการทีมงานเนี่ยทำให้เอาอยู่นะใช้คำนี้กันเอาอยู่นะฮะคนแตกต่างเข้ามาเนี่ยเรานอกจากจะภาพกว้างแล้วเนี่ยในอนาคตอาจจะต้องช่วยลงรายละเอียดด้วยนะครับเป็นการช่วยนะฮะไม่ได้เป็นการลงไป dictate ลงไปตัดสินใจแทนนะครับแต่ว่าต้องลงไปช่วยด้วยเพราะฉะนั้น X shape การทำงาน cross สายเนี่ยในอนาคตเนี่ย คนที่มีความเป็น leader เนี่ยก็จะอาจจะต้องเริ่มฝึกฝนสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาด้วยนะครับ วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับ ฝากติดตามแปดบรรทัดครึ่ง Podcast กด subscribe กันได้ แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆนะครับ ตอนหน้ามียังไงลองติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่กับแปดบรรทัดครึ่ง Podcast สาระดีๆสำหรับคนทำงานที่ไม่ค่อยจะมีเวลาเช่นคุณครับ สวัสดีครับ